ใครสนใจบูชาปู่เพชรนาคราชที่ปลุกเสกจากพระอาจารย์พี่ลุงเอง เสริมดวงหนุนดวง โชคลาภและเมตตาค้าขายและมีกำไร บูชาไปแล้วเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง แอดไลน์ตามที่พี่ลงหมายเลขให้นะ หมายเลขเบอร์โทรและแอดไลน์
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่ลุง <laughs> มานั่ง อ่า อยู่ท้ายสวนเนาะ ชมบรรยากาศ อ่าลมมันเย็น พี่ลุงมาบ้างแนวทางของกินแบ่งรัฐบาลเนาะน้องๆเนาะ อ่าเป็นแนวทางเด้อน้องๆเป็นแนวทาง คือยังพี่ลุงย้ำตั้งทุกคลิป ของพี่ลุง เนาะตั้งแต่สูตรหนึ่ง ยันสูตรที่สอง อ่า เด่นบนเด่นล่างพี่ลุงตัวเดียวกัน งวดนี้มีความความความ ความกังวลเนาะอ่า เด่นแต่มันมีมาให้เห็นแน่นอน เนาะ บางครั้งกะน้องๆกับพิจารณาเด้อเพอสูตรมัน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 ส้นกันบนล่างมันส้นกัน อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ ให้น้องๆพิจารณาเพราะว่าพี่ลุง มื้อนี้พี่ลุงมาฟันบนฟันล่างเนาะน้องๆเนาะ เนาะเป็นแค่แนวทางให้เนาะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะฝาก เอฟ ซี ทุกคนคนใหม่และคนเก่าเนาะเป็นแค่แนวทางให้ คือมื้อนี้พี่ลุง ก็ คือคือคำนวณมามาทุกวันแหละมามาจับสูตรทุกสูตรมามาใส่กันแล้ว พี่ลุงก็สิมาฟันฟันบนฟันล่างให้เนาะให้น้องๆกับพิจารณาค่ะฟังพี่ลุงบ่ต้องบ่ต้องรูดเด้อบ่ต้องรูดถ้าถ้ารูดแล้วจะบ่รู้ว่าพี่ลุงเว้าอีหยังเนาะ พี่ลุง บอกเป็นเป็นแทนแนวทางแต่ว่าก็คำพูดของพี่ลุงสามารถทุกคน ถูกสามตัวสองตัวได้เพราะว่า อ่าแนวทางของพี่ลุงมันมันบ่ค่อยหลุดเด้พวกพวกเด่นงวดที่แล้ว งวดที่แล้วของพี่ลุงบนฟันฟันเด่นหลุดถ้าหลุดแล้วจะเข้า เนาะ เด่นบนเด่นล่างของพี่ลุงอ่ะ มันไม่ค่อยหลุดเนาะถ้าถ้าเขาหลุดแล้วเข้าเข้ายาวเลยตอนนี้นี่คือมาจะจะจะสองปีแล้วเพิ่งหลุดนะบนของพี่ลุงเด่นบนของพี่ลุงของตลอดเด้อน้องๆผู้ใดที่บูอาแล้วเบาเรื่องบูชาเนาะปู่เพชรนาคราชใครใครที่จะบูชาก็ บูชาได้เด้อน้องๆเอาไปหนุนดวงเจ้าของเพราะว่าพี่ลุงกับผ่านการปลุกเสกทุกสิ่งทุกอย่างจากครูบาอาจารย์เนาะ อ่าเพราะว่ามันเป็นเป็นถึงยึดเหนี่ยวยึดนี่เขาเรียกยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเนาะเพราะว่าพี่ลุงก็ เป็นคนที่นับถือด้วยแหละนับถือด้วยแล้วพี่ลุงก็ ไม่อยากไม่กินยังสูตรคำนวณพี่ลุงสิก็คือต้องอาศัยปู่ ต้องอาศัยปู่เฮาเนาะเพราะว่าบางครั้งพี่ก็คำนวณพี่ก็ต้องมีครูบาอาจารย์ในการคำนวณเนาะ โอเคเนาะเฮามาเว้าเรื่องแนวทางของเฮาเนาะ พี่ลุงก็บ่ได้ลงบ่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 ได้ลงบ่ได้ลงคลิปยาวดอกเพราะว่าพี่ลุงมาฟันให้ บ่ต้องเว้าอิหยังมากมายเนาะเป็นแค่แนวทางให้น้องๆเนาะ อ่า พี่ก็บ่รู้นะถ้าเกิดว่าผู้ใดมีตัวตัวเด่นน่ะตัวเด่นน่ะก็จับได้นะจับจับจับของของพี่ลุงแล้วก็เบิ่งแนวทางของพี่ลุง สูตรบนล่างเนาะแล้วก็สองตัวเนาะ พี่ลุงจะมาฟันให้ตอนนี้คือเด่นบนเด่นล่างตัวเดียวกัน เด่นบนเด่นล่างของพี่ลุงห้ากับหกตัวเดียวกันเลยตัวเดียวกันเลย แต่พี่ลุงฟันที่หกล่าง ห้าบน สองตัวนี้มีมาให้เห็นแน่นอนมีมาเห็นคืออย่างพี่ลุงบอกอ่างวดงวดที่แล้วเนาะพี่ลุงฟันที่ห้ามาให้เห็นแน่นอน มาให้เห็นแท้แน่นอนหางวดที่แล้ว มาจริงเนาะ งวดนี้พี่ลุงฟันฟันห้าที่บนฟันหกที่ล่างเนาะทุกคนรอแนวทางฟันของพี่ลุงพี่ลุงก็ไปไปตามคำนวณของพี่ลุงเนาะน้องๆเนาะพี่ลุงก็ ก็บ่ได้อยากใจฮ้อนมาฟันให้สิเพราะว่าพี่ลุงต้องคำนวณนู่นนั่นนี่อีกให้อยากให้บ่อยากให้ทุกคนเสียเงินหลายเนาะ เพราะว่ามันเป็นแค่แนวทางก็จริงแต่ว่าเราก็ต้อง มั่นใจเฮาแล้วว่า ฟันตัวนี้ แล้วก็ฟันตัวที่เฮามักอะ แต่ว่าบัดนี้ ถ้าผู้ใดมีตัวเด่นตัวที่ชอบมาจับได้เลยนะ ใครแต่ว่าดับของพี่ลุงอะ ดับสี่ล่างนะ นะ ดับสี่ล่างนะ แล้วก็แปด เนาะดับแปดล่างกับสี่ล่างเนาะถ้าผู้ใดอ่าบ่มัก ตามที่ดับไม่มีในโลกเนาะในกองสลากก็จับใส่ได้เด้อน้องๆนะถ้าตัวที่เราชอบเนาะโอเคเนาะพี่ลุงมาบอกแค่นี้ละอ่าแนวทางของฟันเด่นฟันบนเนาะฟันล่างพี่ลุงย้ำ ฟันล่างพี่ลุงให้ หก หกล่าง ห้าบนเนาะพี่ลุงมาให้ให้ให้ประมาณนี้เนาะน้องๆเนาะพิจารณาเอาเด้อโอเคเนาะพี่ลุงว่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ลุงนี่เนาะเป็นแค่แนวทางอ่ามีเขามีรู้เป็นของธรรมดาเนาะ พยายามอย่ารู้อาจารย์เดี๋ยวจะบ่รู้ว่าพี่ลุงเว้าอีหยังพี่ลุงจะขึ้นเป็นเป็นเป็นตัวเลขให้เลยเด้อน้องๆเด้อ โอเคเนาะขอให้ทุกคนมีโชคเนาะ เป็นแค่แนวทางให้เนาะ